สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่ Channel Boatcaster นะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้อัปโหลดคลิปเป็นเวลานานมากนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ติดภารกิจเรียนนะฮะ โปรเจกต์จบนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยุ่งมากเลยนะครับ ก็อีกหนึ่งข้อนะฮะ ก็คือผมเนี่ยเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วนะครับ ก็คือกลับมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ตั้งตัวได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ กลับมาครั้งนี้ครับ ผมก็เลยมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ ยอดนักสืบจิ๋ววัตสันนะครับ ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างยากมากๆครับ เป็นการ์ดที่หายากในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งความสามารถนะฮะจะเหมือนลีโอนาร์โดเกาหลีนะครับ ก็คือโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อสร้างเมืองจะเพิ่มหนึ่งระดับครับ แล้วก็สกิลรองนะฮะก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามครับ ตกมาช่องเดียวกับเราครับ จะย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยังแลนด์มาร์คของเราที่แพงที่สุดครับ พร้อมจ่ายค่าผ่านทาง สอง เท่า ถ้าเรียกสั้นๆว่าก็คือ guidebook ผ่านทาง สอง เท่าสั้นๆนะ โอเคนะครับ เมื่ออัพเต็มแล้วนะฮะ จะได้ buff นะครับ แปนฟ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้เซตจี้ คล้ายๆกับโอดินน่ะ สกิลแบบโอดินนะฮะ ก็คือเนี่ย จี้ต้นไม้ครับ สกิลดักแลนด์มาร์คแบบโอดินนะฮะ ยืนบนแลนด์มาร์คแล้วก็ไม่สามารถเดินผ่านได้นะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนออฟนะฮะก็คือน้ำหอม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปืนฟองประกายแสงนะฮะ ปืนฟองวิงนะฮะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ออฟนะฮะ ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ปืนหลุมดำนะครับ ออฟก็คือสร้างแลนด์มาร์คคูณสองคูณสี่คูณแปดนะครับ แล้วก็หมวก limited นะครับ ออฟก็คือหนีเกาะหนีคุกนะฮะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ตัวละครใหม่นะฮะ วัตสันนะครับ ผมชอบมากครับ เอาไปเล่นกับแผนที่น้ำนะฮะ สุดยอดโคตรขี้โกงนะครับ วันนี้ก็ผมจะมารีวิวกันสั้นๆนะ สำหรับแผนที่น้ำนะฮะ กับยอดนักสืบจิ๋ววัตสันนะฮะ แต่มีความละไม้คล้ายคลึงโอดินนิดนึงนะฮะ โอเค ก็คือ วัตสันมีจี้ต้นไม้อะมันจะเหมือนโอดินมากครับ สร้างเมืองปุ๊บ ดักแลนด์มาร์คปั๊บเลยนะฮะ โอเค เราไปลุยกันดีกว่าครับ เจอเลวานทีนครับ โอ้โห ตัวโหด ยังมี buff ยังมี buff ตัดนางฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี้โคตรพร้อม เดี๋ยวค่อยดูนะฮะ มาเต็มบอกเลย นักสืบน่าจะแพ้นะ โอเคครับ ให้นางเดินไปก่อนครับ แลนด์มาร์กก็ติดไปครับ แล้วก็ห้านะฮะ โอ้โห ได้เกาะไปสองอันแล้ว แต่ขอดูอย่างรวดเร็วนะครับ พินัยกรรมหนีเกาะ แกนดูดระยะไกลตัดทางฟ้า แปลนนะฮะ ออฟก็คือเที่ยวรอบโลก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมวก ป้องกัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชิบหาย หก นะครับ ต้องรีบสร้างเมืองอะ แล้วไปสร้างหลุมดำตรงช่องเทศกาลให้ไวที่สุดครับ ไม่งั้นตายแน่ โอเค ดักไว้ก่อนครับ เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบเอ็ด เอ็ม ดูครับว่าเลวานทีนจะเดินผ่านหรือว่าจะไปเปิดน้ำ นั่นไงเปิดน้ำครับ เปิดน้ำก็คือรอดนะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดอันไหน สามหลัง โอเคครับผม แปลนไม่ติดนะฮะ เสร็จผมครับ ขอเก้านะครับ เก้า โอเค อยู่บนเรือก่อนครับ เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็มาเปิดวาล์วน้ำ โดนดูด สิบ เอ็ม ปืนฟอง ตัดนางฟ้า อืม รันทดได้อีก เออ <laughs> เอ้ย ยังไม่ยอมแพ้ครับ กู้ก่อน กู้ก่อน ตังหมด ตายละ ศูนย์บาท ตายละ ตายละ แต่มีโอกาสพลิกเกมนะครับ สำหรับนักสืบวัตสันเนี่ย ยังไม่แพ้ครับ นั่นไง มันฉลาดมาก สิบเอ็ด นะครับ ไปเปิดน้ำตรงนั้น นั่นไง แล้วก็ได้บิน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก สิบสอง อืม สร้างซะหน่อย เอิ่ม ตรงนี้แล้วกัน สิบ สอง โอ้ fuck fuck
Fortune card.
โดนเกาะ อุ้ยไม่โดนครับ
My turn.
โอ้อันนี้ สามสิบสอง เอ็ม อ่ะ อันนี้ สามสิบสอง เอ็ม อ่ะ ซึ่งแกนดูดระยะไกลมันดูดได้นะครับ ผมไม่โดนครับ พลาดแล้วพลาดแล้ว สี่ โอเค แล้วก็ขอให้
Select Watergate.
skill guidebook ทำงานด้วยเถิด ติดเถิด ติดเถิด ติด นั่นไงเด้งไปแล้ว โดนขัง ไม่โดนขังอีก ตัดนางฟ้าไป เรียบร้อย เอ้า แพ้เลยเหรอ เห็นไหมครับ มันยังไม่แพ้ครับ มีโอกาสพลิกเกมได้จาก skill guidebook สองเท่านะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อ นึกว่าแพ้ซะแล้วครับ
Hi.
เป็นไง เลวานทีนบอกว่า เงือบครับ เอาไปแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกสักสองตาครับ อาจจะแพ้ก็ได้นะฮะ ขำๆไปนะครับ skill
Start.
guidebook ผ่านทางคูณสองเนี่ย มีโอกาสพลิกเกมได้ตลอดเวลาครับ ถึงคุณจะ
Let's see who goes first. You're seven.
กู้เงินแล้วก็ตามครับ เทพีมิวนะฮะ ไม่ดูจี้ได้ไหมอะ นั่นไง พงศิษฐ์คัมภีร์นะฮะ บินด้วนนะครับ ม้วนนะฮะ กล่องบินแบบ original นะฮะ ข้ามไปเลยครับ
Double eight.
แปดนะฮะ ติดคุกไปนะครับ สิบสอง สร้างสามหลัง ติดไหม
My turn.
ฟัก สิบสอง โอเค
Twelve.
เก้านะครับ สร้างตรงไหนเอ่ย สร้างตรงไหนผมไปซื้อตรงนั้น
Area.
เออทำไมทำไมไม่ ทำไมไม่เปิดน้ำวะ ผมลืม ผมลืม
No.
ผมลืมจริง ไม่ยอมเปิดน้ำ อ่ะ หลุมดำตรงนี้ไป
Black hole created.
ทรมานจิตใจเหลือเกิน
Seven.
เจ็ดนะครับ ต้นไม้ติดนะฮะ แล้วก็โดนปืนฟองนะครับ แล้วก็ตัดนางฟ้าครับ จบไวไหมครับ
Jackpot.
เอื้อ เรียบร้อยครับ จบไวมาก
I'm
โอเค แต่ได้แต้มน้อยมากครับ จบไวก็จริงครับ แต่ได้แต้มโคตรน้อยนะฮะ โอเค อีกสักตานะครับ เรามารีวิวกันสั้นๆนะครับ ก็คืออยากจะบอกว่า skill เนี้ยโคตรเหมาะสมกับแผนที่น้ำอ่ะ โคตรชอบ แต่ในอนาคตครับจะมีจี้ skill guidebook คูณสองอ่ะ มีแน่นอน ถ้าใครไม่ได้วัตสันก็ไม่เป็นไรนะ อนาคตมันมีจี้นะครับ guidebook คูณสอง โอ้โห น่าจะแพ้แล้วล่ะ ไว้ไว้คีโอนะฮะ buff นะฮะ บินด่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตัดนางฟ้าด้วยนะครับ เงินเดือน สองร้อย เอ้า ตัดนางฟ้าอีก เบิ้ลยี่สิบหกนะฮะ เอิ่ม ให้มันทอยไปคนเดียวนะครับ โอ้ มันบินไปแล้วอ่ะ จบแล้ว <laughs> ให้คีโอบินก่อนจบเลย ไม่ทันแล้วดิ <coughs> ขออภัยครับ สิบเอ็ด โดน โดน โดนเลย ไม่เป็นไร ขออภัยครับ สิบนะครับ อืม ขอแปดนะฮะ แปดนะครับ หนีคุกครับ ไม่หนีคุก จะไปเปิดวาล์วน้ำซะหน่อย สามนะครับ คีโอเปิดน้ำนะฮะ อุ้ย จะโดนเกาะหรือเปล่า สิบนะครับ เปิดน้ำนะฮะ ตรงนี้แล้วกัน เก้านะครับ ดูทรงแล้วไว้คีโอจะเล็งเกาะนะฮะ ซึ่งผมต้องได้สิบนะครับ สิบ โอเคครับ แล้วมาลุ้นกันว่า skill guidebook คูณสองเนี่ย จะติดหรือไม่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  ดูครับ ติดอีกแล้ว แหก อ้าว โอเคครับ สู้ต่อนะครับ ใจสู้หรือเปล่า แล้วก็เปิดน้ำ ใช่ไหม อืม เปิดมาเปิดกลับนะฮะ
Select special water gate.
อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ผมใส่ gem guidebook บวก หกเปอร์เซ็นต์ ไปด้วย ก็เลยเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคีโอกัน
You built a landmark.
หกนะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตก ตกหลุมดำนะครับ เบิ้ลไป สิบเอ็ด โอ้โห มันไม่ยอมแพ้ อ้าว โอเค โดนต้นไม้
Jackpot.
จบเกมครับผม
I'm a
ก็คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่รีวิวสั้นๆนะครับ สามตานะฮะ ก็คือให้ให้รู้ว่าแม่งโคตรเหมาะสมกับแผนที่น้ำมากๆอ่ะ แล้วถ้ามีจี้ต้นไม้นะ โอ้โห โคตรโหดนะครับ อารมณ์เหมือนโอดินนะฮะ เล่นโอดินผสมไปนะฮะ ก็ต่อไปนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นตลอดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามรับชมกันได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ต่อๆไปครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเริ่มทยอยทำคลิปแล้วนะครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ